เมื่อวันศุกร์ที่ สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด กองบัญชาการกองทัพไทย จัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีพลเอกทรงวิทย์ หนุนภักดี ผู้บัญชาการทหารสูงสุดเป็นประธานในพิธี พร้อมด้วยผู้บังคับบัญชาระดับสูง หัวหน้าส่วนราชการ ในกองบัญชาการกองทัพไทย และสมาคมแม่บ้านกองบัญชาการกองทัพไทย เข้าร่วมแสดงความจงรักภักดี ด้วยความพร้อมเพรียงกัน ณ กองบัญชาการกองทัพไทย ถนนแจ้งวัฒนะกรุงเทพมหานคร โดยมีกิจกรรมที่สำคัญประกอบไปด้วย พิธีตักบาตรพระสงฆ์สามเณรจำนวน เจ็ดสิบสาม รูป พิธีเจริญพระพุทธมนต์ พิธีลงนามถวายพระพรชัยมงคล พิธีถวายเครื่องราชสักการะถวายพระพรชัยมงคล และถวายสัตย์ปฏิญาณเพื่อเป็นข้าราชการที่ดีและพลังของแผ่นดิน พิธีไถ่ชีวิตโคจำนวน เก้า ตัว ปล่อยปลาจำนวน เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ตัว การจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ของกองบัญชาการกองทัพไทย เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล และน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณอันยิ่งใหญ่ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ตลอดจนเป็นการแสดงออกถึงความจงรักภักดี และเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์อย่างสมพระเกียรติ ซึ่งตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา พระองค์ทรงอุทิศพระวรกายในการประกอบพระราชกรณียกิจต่างๆ นานับประการ อีกหนึ่งพระราชกรณียกิจที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงให้ความสำคัญนั่นคือ พระราชกรณียกิจด้านการทหาร โดยพระองค์ทรงดำรงพระราชฐานะเป็นองค์จอมทัพไทย และกษัตริย์นักการทหาร ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาทรงประกอบพระราชกรณียกิจยังพื้นที่ทุรกันดารและห่างไกล ด้วยพระองค์เองอย่างมิทรงย่อท้อในการพระราชทานขวัญกำลังใจ และดูแลความเป็นอยู่ทุกสุขให้แก่เหล่าทหารชายแดน เพื่อให้เป็นกำลังสำคัญในการป้องกันอธิปไตยของประเทศชาติ นำมาซึ่งความปิติและความซาบซึ้งใจอย่างหาที่สุดมิได้ ของทหารทุกนายที่ได้รับพระราชกรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ พระองค์จึงทรงเป็นศูนย์รวมใจของเหล่าทหารและกองทัพไทยตลอดมา จวบจนวันนี้ได้เป็นที่ประจักษ์แล้วว่า พระองค์ได้ทรงยึดมั่นในพระปฏิญญา ทรงพระวิริยะอุตสาหะ มุ่งมั่นปฏิบัติพระราชกรณียกิจนานับประการ เพื่อประเทศชาติและประชาชนชาวไทยโดยมิย่อท้อกองบัญชาการกองทัพไทย ขอน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ และจะสืบสานพระราชปณิธานในด้านต่างๆของพระองค์ มาเป็นแนวทางในการปฏิบัติราชการ เพื่อประโยชน์แก่ประเทศชาติและประชาชนสืบไป